กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับเรื่องที่มีสาระนะจากที่ผ่านมาไม่ค่อยมีคนมากดไลค์เลยนะครับช่วยกรุณาทำตัวให้มีสาระกันหน่อยครับมากดไลค์กันเยอะๆหน่อยนะครับวันนี้ครับเราจะมาต่อกันจากคราวที่แล้วนะครับการใช้ Part Design นะครับในการสร้างชิ้นงานนะวันนี้เราจะทำงานใน problem number 9 นะครับเหมือนเดิมนะครับใครอยากได้drawing นะก็ส่งมาทิ้งไว้แล้วกันนะครับจากที่แล้วจากคนที่ส่งมาทิ้งไว้ล้นหลามมากแจก drawing ไม่หวั่นไม่ไหว นะครับ นะครับ part ชิ้นนี้จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับหน้าตาอย่างนี้จะมีความยากอยู่ตรงที่ ตัวรูที่เจาะเนี่ยนะครับจะเป็นรูที่มี draft ด้วยก็คือรัศมีสองข้างไม่เท่ากันนะครับรัศมีสองข้างไม่เท่ากันแล้วก็ชิ้นบนครับนะจะมีความยากด้วยคือจะมี การที่ยิง slope หน้าหลังนะครับกว้างลึกไม่เท่ากันแล้วก็ยิงเอียงอีกต่างหากนะครับเพราะฉะนั้นก่อนอื่นเริ่มต้นนะครับเราสเก็ตชิ้นหลักก่อน นะชิ้นหลักก่อน นะครับชิ้นหลักก่อนก็คือขนาด 7.69 นะครับแล้วก็สูงขึ้นไปเท่าไหร่เดี๋ยวเราสูงขึ้นไปเลยแล้วเดี๋ยวเราจะใช้วงกลมรัศมี 10.25 ในการตัดชิ้นงานเอาเริ่มเลยครับ นะก่อนอื่นนะครับเข้าไปที่ Part Design นะครับเข้า Sketch เลือก plane ใด plane หนึ่งมา1 plane นะครับเลือก plane ใด plane หนึ่งมา1 plane สร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมา1อันครับโดยให้เส้นใดเส้นหนึ่งนะครับอยู่ที่แกน V ให้ขนาด นะครับให้ขนาดเมื่อกี้อันแรกคือขอบนี้นะครับห่างลงมา6นะครับแล้วก็ความกว้างนี้คือ 7.69 7.69 นะครับแล้วก็สร้างเส้น construction line ขึ้นมา1เส้นนะครับ construction line อย่าลืมกดตรงนี้นะครับให้เป็น เส้นปะด้วยนะโดยเส้นนี้นะครับต้องอยู่สูงจากขอบล่างขึ้นมา 3.5 นะครับตามนี้นะครับ 3.5 แล้วก็ ใช้จุดนี้เป็นจุดนะครับศูนย์กลางสร้างวงกลมรัศมี 10.25 เพราะนั้นเราจะมาสร้างโดยใช้คำสั่ง นะครับในคำสั่งสร้างวงกลมแต่เป็นอันสุดท้ายนะครับเป็นคล้ายๆวงเวียนปักเข้าไปนะครับให้โดนเส้นสีส้ม2อัน นะแล้วก็ลากขึ้นไป อย่าลืมกดออกจาก construction line ด้วยนะครับใส่ R เป็น 10.25 โอเคลากแฟบ นะได้เรียบร้อยจากนั้นคุณก็ทำการ trim ซะนะครับ trim ซะให้เรียบร้อย ปึ๊บได้ละนะครับชิ้นหลักของเราออก นะครับจากนั้น pad นะครับให้มันมีความหนานี่9นะครับ pad ให้มีความหนา9ก็ใช้คำสั่ง นะครับ pad นะครับ pad เอามา9โอเคมีปัญหาใช่ไหมมีปัญหาแสดงว่า มีอะไรมีปัญหาในสเก็ตสักอย่างหนึ่ง นี่อันนี้ครับลายทำกับ construction line ซะโอเคผ่านจบออก แทนเลยนะครับ 9 โอเค ได้เรียบร้อย จากนั้นนะครับ การที่เราจะทำรูตรงนี้ <coughs> นะครับ มันมี draft นะครับ มันมี draft เราจำเป็นที่จะต้องไปใช้ Surface ช่วยนะครับ ไปใช้ Surface ช่วยนะ ก็ให้ทุกคนสร้าง OGS ขึ้นมานะครับ หรือ GS ก็ได้นะครับ แล้วเปลี่ยน Workbench นะครับ ไปที่ Shape แล้วก็เข้าไปที่ Generative Shape Design นะครับ Generative Shape Design จากนั้นนะครับ ใช้คำสั่งสร้างจุดนะครับ สร้างจุดเราเมื่อกี้เราใช้จุด ตรงนี้เป็น Origin ในการสร้างอยู่แล้วถูกไหมครับ ก็ใช้จุดนี้เป็น Origin ได้เลย ก็คือสร้าง Coordinate 000 นะแล้วคุณก็สร้างวงกลมนะครับ วงกลมใช้จุดเป็นจุดศูนย์กลาง แล้วก็ใช้ plane นี้นะครับ โดยรัศมีของวงกลมก็คือวงเล็กนะครับ วงเล็กก็คือ 1.75 เราก็สร้างรัศมี 1.75 จากนั้นอีกข้างหนึ่งนะ อีกข้างหนึ่งรัศมี 4.5 นะครับ รัศมี 4.5 ก็ต้องหาจุดศูนย์กลางก่อนนะ โดยการใช้คำสั่ง intersect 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 ใช้เส้นขอบนี้นะครับ แล้วก็ใช้ plane xy ตัด intersect ได้จุดมา สร้างวงกลมครับ จุด support นะครับ แล้วก็ 4.5 เรียบร้อยนะครับ 4.5 มีวงกลม 2 วงนะ มีวงกลม 2 วง จากนั้นใช้คำสั่งสร้าง surface ด้วยคำสั่ง multi section นะครับคลิกไปนะครับ 2 วงนะครับ ลูกศรนะครับ ให้ชี้ไปตามทางเดียวกัน อันนี้คือเป็นตามเข็มนาฬิกาถ้ามองจากวิวนี้นะครับ ทั้ง 2 อันก็กดโอเค คุณก็จะได้ surface ขึ้นมานะเสร็จแล้วนะครับ เรากลับไป Active ที่ Part Design กลับไปที่ Workbench Part Design ครับนะกลับไปที่ Workbench Part Design ในชุดนี้ครับ ชุดที่มีรูปคำสั่ง thickness นี้ข้างในนะครับ จะมีคำสั่ง split อยู่คำสั่ง split นะครับ ให้คุณกดคำสั่ง split จากนั้นนะครับ เลือก surface ที่จะ split surface นี้นะครับ ลูกศรจะเป็นตัวบอกว่าเรา split แล้วเราจะเก็บเนื้อข้างในไว้ หรือถ้ากดลูกศรออกก็คือเก็บเนื้อข้างนอกไว้ ตอนนี้เราต้องเก็บเนื้อข้างนอกใช่ไหมก็กดลูกศรออกกดโอเคปึ๊บเสร็จเรียบร้อยนะครับ ซ่อนไป เราก็จะได้ shape ตามที่เขาให้มาเรียบร้อยนะครับ ต่อไปคือชิ้นบนนะครับ เนื่องจากชิ้นบนนี้นะครับ จะเป็นอะไรที่สลับซับซ้อนมากนะ วันนี้เทปจำกัดขี้เกียจอัพ YouTube นานนะครับ ก็ฝากให้ทุกคนเอาไปคิดเป็นการบ้านนะครับ มาขอ drawing ไปดูได้ ใครคิดได้เก่งปรบมือให้นะครับ ใครคิดได้ก็ถือว่าเก่งปรบมือให้ แล้วเดี๋ยวคราวหน้ามาเฉลยนะครับ เทปนี้ก็ขอเท่านี้จะได้ไม่ยาวเกินไปนะครับ กดไลค์เยอะๆ ใครไม่กดไลค์แช่ง สวัสดีครับ